Baby Bedtime Story นิทานเรื่องการผจญภัยของลิลลี่ในวันลอยกระทง ในเมืองแสนสงบที่ชื่อว่าบ้านไผ่ประเทศไทย อยู่ท่ามกลางความเขียวขจีของต้นไม้ และมีแม่น้ำที่คดเคี้ยวไหลผ่าน มีเด็กผู้หญิงวัย2 ขวบชื่อว่าลิลลี่ มีจิตใจดี สดใส และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอเฝ้ารอคอยเทศกาลลอยกระทงประจำปีอย่างกระตือรือร้น ซึ่งเป็นค่ำคืนแห่งความลุ่มหลงและแสงสว่าง ในวันงานเทศกาลครอบครัวของลิลลี่ แต่งกายด้วยชุดไทยประเพณี และพากันไปยังริมแม่น้ำ ซึ่งมีโคมไฟสีสันต่างๆเต้นรำบนผิวน้ำ ลิลลี่จับกระทงของเธอไว้แน่น ลิลลี่เดินไปยังวัดพร้อมกับกระทงของเธอ เธอรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลลอยกระทง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และแสงจันทร์ส่องสว่าง ลิลลี่ปล่อยกระทงของเธอลงในแม่น้ำอย่างอ่อนโยน หลังจากนั้นเธอก็ไปปล่อยโคมลอย ลิลลี่นั่งดูกระทงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ แต่ขณะที่กระทงลอยไป ลมกระโชกแรงพัดมา จับกระทงของเธอไปพร้อมกับพาเธอไปด้วย ลิลลี่หัวเราะด้วยความดีใจ ขณะที่ลิลลี่ลอยลงแม่น้ำ แสงของโคมไฟก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันส่องสว่างนำทางไปสู่ดินแดนลึกลับที่ไกลออกไป ด้วยความสนใจ ลิลลี่ตามแสงไฟไป ด้วยจิตใจที่เต้นแรง ด้วยความคาดหวัง เมื่อเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ ลิลลี่พบกับยักษ์สูงตระหง่าน ไดโนเสาร์ที่เป็นมิตร และงูตัวใหญ่ที่งดงาม ทุกสิ่งมีชีวิตต้อนรับเธอด้วยความเมตตา มอบผลไม้และดอกไม้ให้เธอ ขณะที่เธอผจญภัยลึกเข้าไปในดินแดนที่ไม่รู้จัก แต่เมื่อค่ำคืนผ่านไป ลิลลี่รู้สึกเหนื่อยและคิดถึงบ้านและครอบครัวของเธอ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่ของเธอ เธอออกเดินทางกลับไปยังริมแม่น้ำ หัวใจเต็มไปด้วยความทรงจำของการผจญภัยที่แสนพิเศษ ในที่สุด เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณส่องฟ้าขึ้น ลิลลี่ออกจากดินแดนมหัศจรรย์และพบว่าตนเองกลับมาที่ริมแม่น้ำ ครอบครัวของเธอกำลังรอเธออยู่ด้วยอ้อมแขนที่อบอุ่น ลิลลี่หัวเราะด้วยความดีใจ และวิ่งเข้าสู่อ้อมกอดของพวกเขา ดวงตาของเธอส่องประกายด้วยความตื่นเต้นจากการผจญภัยในคืนลอยกระทง และขณะที่พวกเขาเดินทางกลับบ้าน ลิลลี่รู้สึกว่าคืนนั้นจะเป็นคืนที่เธอไม่มีวันลืม เมื่อเธอออกเดินทางเพื่อค้นพบความมหัศจรรย์ และการค้นพบนำทางโดยแสงของกระทงของเธอ และความอบอุ่นจากความรักของครอบครัว
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ